สวัสดีค่ะพบกับ channel เจมส์ อีแวนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเซตทำเซตทำอันนี้กัน นี่
เจ้าคือทหาร
นะคะ
การเมืองไม่ใช่หน้าที่
เราแกะแล้วคลิปเมื่อกี้ไม่ดีนะคะ
นี่เป็นบัญชา
เขาจะมีอันนี้มาให้ก็
เจ้าสละได้
อันนี้อันนี้
ไม่มีจักรพรรดิก็ไม่มีเรือ
แล้วก็
งั้นเจ้าก็ต้องหนีมาชนะจนกว่าจะโดนจับได้
สองอันนี้เป็นไม้แล้วก็ ที่หนีบ ที่นะคะ แล้วก็เป็นพวก เม็ดสีสีนะคะ แต่เราแกะใส่ทีนี้แล้วเมื่อกี้คลิปไม่ดี เม็ดสีสีนะคะ จะมีอยู่สาม สามซองแล้วก็แกะไปเรียบร้อยแล้ว เพราะคลิปเมื่อกี้ไม่ดีแต่เราลบออก นะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลย โอเคค่ะ เราเริ่มทำแต่เราอยากทำแบบของตัวเอง ดีไหมหรือว่าทำตามมัน
ใช่สาเล้งใช่ไหม
ทำตามมันดีกว่าเนาะ
อ๋อแต่ว่าร่างกายมนุษย์เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อ่าสีชมพู
ดีดีมันเป็นนั่นไง มันเป็นเด็กมันบ้านี่ เน็ตไม่ดีคุยเชื่ออะไรก็ได้แล้วคนไม่มีเงินก็ได้ง่าย ง่าย ถ้ามันบอกเรื่องนี้ทุกวันก็ไปแต่ธนาคารบอกว่าอย่าไปคุยมันมาก คนมันโรคจิต เลิกเที่ยเลิกไปไม่ได้มา เกลียด เรียนคนโรคจิต คุยไม่ได้
นะคะ ตอนนี้เราก็ทำอยู่
บอกเอาปล่อยนี่ดูดูสีดิ เหลือง จมูกเป็นไรวะช่วงนี้ ช่วงนี้จมูกไม่ค่อยดี จมูกเข้าไปมาต้องกู มาแล้วมีน้ำร้อนอร่อยที่สุด ไปใส่ชากินทำไมต้องนวด แต่ที่ชาเก็บไว้ทั้งทีเวลาชา มาเอ๊ะ เป็นที่อะไรอ่ะ เป็นที่สีอะไร บน
ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนก็ขออภัยด้วยนะคะ
มา มันแบบพูดเอง ตาย
นี่
ยาอ่อน
ในพอหนีบนะคะ
โอ้ย
มันก็
พูดจริงเนี่ย กินยังน้ำร้อนอ่ะ กินด้วยไขมันอายุคนอายุเยอะ
นะคะ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเล่นกันต่อ
ไม่อยาก ไม่อยากกินอะไรอยากกินเป็ดพะโล้นะกำลังรีบ
อ๋อ
รีบเลย
ทำไมทำแล้วมันงงๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ไข่นั่นอร่อย เป็ดอร่อยไม่ค่อยได้กิน
มันงงๆไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ
มาก มันหอมเลยอ่ะ
ทำไงคะ
เป็ดย่างอะไรเป็ดพะโล้นะ
ขอย้ายคลิปแป๊บนึงนะคะ
มาทำให้หน่อย
ส่งชื่อกล้าในชีวิตทะเล
งาน
นั่นคือทางเดียวของเรา
โอ้ยมันจะมาเนาะก็ให้
ขึ้นเหนือ ไป
โอเค
ทำงานพัก
หาพวกเขา สิ่งนี้จะไม่เกี่ยว
อันนี้เราเรียงไว้
มีหรอก
จะไปไหนก็เชิญ
นิดนึง
เหนือ ไปไหนดี ข้าผิดคำสาบานไปแล้ว ข้าข้านายข้า
อืมเป็นซอง
ข้าเหนือท่าน
ไม่สนใจ
ข้ารักแผ่นดินเหนือ
สร้างของนั่นนะ
นะคะถ้ามีเสียงแทรกซ้อนก็ขออภัยด้วยนะคะ
ท่านนายขอ
คือ
เราจะไปที่ไหน
มีคนไม่ปกติเลย
ท่านไม่ใช่ผู้ตัดสินใจ
เรียนหกเดือนแล้วตกไม่มี
ที่ตั้ง
ไม่เคย เรียนผัก ซื้อมาไม่มีละ
เราจะขึ้นเหนือ ไปเบธานี
อืม
นะคะเมื่อไหร่เราจะทำเสร็จสักที มันใช้เวลานานมากอะ
โอ้
ก็เดี๋ยวไปดูคลิปสองกันนะคะว่าจะออกมาสวยหรือเปล่าบ๊ายบายไปดูคลิปสองเลยเนาะ
อืม